เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพวกเราชิคกี้ NJ และในวันนี้เรามาอยู่ใน
ชิกกี้เอ็นเจ
map ที่มีชื่อว่า Everything Parkour หรือก็คือ map กระโดดที่ใช้ทุกบล็อกใน Minecraft
ว้าวแจ่มแจ๋วไปเลย
และใน map นี้ไม่ใช่แค่ชื่อ map อย่างเดียว map นี้ใช้ทุกบล็อกในการสร้างจริงๆ
โอ้โหแบบนี้มันจะโหดไปไหมเนี่ย
ดูสิมีทั้งบล็อกดิน บล็อกหิน ต้นไม้ ดอกไม้ทุกชนิด แล้วก็แร่ทุกชนิดเลยนะ เอาล่ะ และในวันนี้เราจะมาดูกันว่าพวกเราจะสามารถกระโดดไปได้ไกลถึงแค่ไหน
ใช่แล้วล่ะมาลองดูกันเลย
โอเค กฎมีอยู่ว่าเราจะมีทั้งหมด 6 ชีวิตด้วยกัน
เอ้ยไม่น้อยไปหน่อยเหรอการกระโดดกับฉันเนี่ย
โอ้ยตั้ง 6 ชีวิต NJ ถ้าตายหมดถือว่า game over
ก็ได้ก็ได้โอเค
ฮ่าเอาล่ะมาดูกันดีกว่าว่าเธอกับฉันใครจะไปได้ไกลกว่ากัน
เอาก็มาเซ
ลุย
เอาล่ะฉันไปแล้วนะฮึบอาชึบ
ใช้ได้นี่นะ
เอ้ ยเอ้ยฮึบโอ้ยสูงชะมัดเลยอ่ะ
ฮึบ เอาล่ะโดดไปเลย NJ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะฮึบเอ้ยยังรอดอยู่ชึบเอ้ย
ฮะชึบ
easy easy
ตอนแรกฉันคิดว่าเธอจะร่วงตั้งแต่บล็อกแรกแล้วนะ
เมื่อกี้ก็เกือบอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ย NJ
เอ้ยอะไรอะชิกกี้ตกใจหมดเลยอะเป็นอะไรอะ
อ้าว เฮ้ยก็ฉันคิดว่าเธอจะร่วงไปแล้วนะสิเมื่อกี้เนี่ยสรุปมีบล็อกอยู่ตรงนั้นเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าก็ใช่น่ะสิ
เฮ้ยเมื่อกี้นี้ฉันไม่เห็นว่ามีบล็อกอยู่ตรงนั้นฉันนึกว่าเธอร่วงไปแล้ว
โถ่เอ้ยชิกกี้นายนี่ซื่อบื้อจริงๆเลย
เฮ้ยโทษทีโทษทีเฮ้ย
เอาล่ะจ้า
NJ เธอช่วยกระโดดธรรมดาได้ไหมอะน่ากลัวชะมัด
นี่ฉันก็กระโดดธรรมดาที่สุดแล้วนะเอารีบตามมาสิ
เฮ้ยโอเคโอเคเฮ้ยชึบ
ฮึบเอ้ย
เฮ้ยอ่ะ
เล็งเล็งเล็งก่อนเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหท่ากระโดดเธอนี่น่ากลัวชะมัด
ไปต่อยาวๆเลยจ้า
ไปเลยไปเลย let's go let's go ทำไมเธอต้องพุ่งเหลาอย่างนั้นด้วยล่ะเฮ้ยรอฉันด้วยสิ
ก็อย่ามัวแต่พูดแล้วตามมาสิ
เฮ้ยอ่ะ
เอาละฮึบเฮ้
เอ๊ะ
ยฮ่าฮ่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ชิก
NJ NJ เฮ้ย NJ เธอเนี่ยนะยังไม่ทันไรก็ไปหม่งโลกซะแล้วนะเนี่ย
คนเราก็มีพลาดกันได้นี่นาโถเอ้ย
ตอนนี้พวกเรายังมาถึงไม่ได้20บล็อกเลยนะเนี่ย
แต่เท่านี้ก็ไกลแล้ว
เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวรอบนี้ฉันนำให้ NJ ตามมาเร็วฉันจะโชว์ skill ขั้นเทพให้เธอดูเองเฮ้ยชึบชึบชบชุบชุบ
เฮ้ยเอาล่ะเล็งดีๆฮึบเฮ้ยอ้าวจุยเกือบเลยแฮะ
เฮ้ย ฉันนึกว่าเธอจะพุ่งเหลาไปอีกแล้วอย่ากระโดดอย่างนั้นสิ NJ เฮ้ย
เอากระโดดธรรมดาโลกไม่จดจำนี่นา
ฉันจำแม่นเลยว่าเธอพุ่งลงไปแล้วอะ
เอ้ยเอ้ยเชเก้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชเก้ช่วยฉันด้วยฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ เฮ้ย NJ ทำอะไรของเธอน่ะ
โอ้ยแขนสั่นไปหมดแล้วทำยังไงดี
เฮ้
ฉันกำลังจะตายอะฮ่าฮ่า
แล้วเธอไปเกาะไว้แบบนั้นทำไมรีบขึ้นมาเร็ว
เอ้ยเอ้ยนึกว่าจะตายซะแล้วฉันดีนะฉันก่อเอาไว้ทันน่ะ
โถ่เอ้ย เกือบไปแล้ว NJ เอาแหละรีบตามมาเร็ว
โอเค
ตรงนั้นเป็นช่องว่างที่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้อาโอ้อาเอาละเฮ้ยโหยเกือบไป
นั่นสินะเอาแหละไปเร็วไปเร็วเราต้องรีบไปต่อแล้วแหละฉันคิดถูกไหมเนี่ยให้เธอกระโดดตามหลังเนี่ยหันมาอีกทีนึงเธอร่วงไปแล้วแน่
ไม่ล่วงเหรอ
เฮ้ยเจ้าบัดลื่นเฮ้ย
เอาไว้ไอ้ชิกกี้ ล่วงเองซะงั้น
เอ้ยฉันพลาดจนได้
นายเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะ
ตอนเนี้ยพวกเราเสียไป2ชีวิตแล้วนะ NJ เราเหลือแค่4เอง
แบบนี้ก็แย่นะสิ
เอ้ยตายเร็วชะมัดเลย
เอาล่ะต้องจริงจังกันกว่านี้แล้วชิกกี้เราต้องไปให้ได้ไกลกันกว่านี้นะ
ออส NJ เธอดูไม้พวกนี้สิไม้บางไม้ที่เนี่ยเราไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไปนะเนี่ย
ใช่แล้วบางไม้ฉันก็ไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆนั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวนะข้างหน้าฉัน NJ นี่มัน bedrock นี่นะ
โอ้ยมองไม่เห็นหรอกสายตาสั้นนายเนี่ยไปไวชะมัดเลยอ่ะ
รีบมาเร็วเข้าเรายังมีทางอีกต้องไปตั้งไกลนะ NJ
ก็เห็นแล้วแหละว่ามันไกลนะ
โอ้โหพอดูดีๆแล้วที่นี่มันยาวชะมัดเลยฮะไกลชะมัดเลยเอาแหละเหมือนว่าบล็อก bedrock ตรงนี้ไกลชะมัดเลยฮะ NJ
ฉันเกลียดการกระโดดที่สุดเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วดีว่าเกาะทัน
เอาไว้โอ้โหชิกกี้ก็เอาไว้อย่าล่วงนะเฮ้ยชิกกี้ใจเย็นๆนายสูดหายใจเข้าลึกๆนะชิกกี้โดดเลยโดดเอ้ย
ไปเลย ไปทำไงดี เฮ้ยว้า วรอดตายแล้วเกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้ดีว่าฉันเกาะทันนะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอาละตาฉันแล้วนะ
เธอทำได้
1 2 3มาเจอโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหไม่ต่างจากฉันเลย
ชิกกี้ฉันเองก็เหมือนกันช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากตาย
ขึ้นมาจับไว้ จับไว้เอ็นเจจับไว้ ขึ้นมาขึ้นมาเอาละขึ้นมาเร็วเอ็นเจ
เอ้ยเอ้ยโอ้ยข้างล่างก็สูงซะด้วยอะฮะ
ถ้าตกไปละตายแน่เอาเป็นว่าฉันกระโดดเป็นบล็อกหน้าก่อนแล้วกันนะ
เอาละฮึบเอ้ยใครยังชั่ว
เฮ้ยพวกเราเกือบไปแล้ว
นี่พวกเราก็มาไกลอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ยดูสิ
โว้เอ๊ะมาได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย
เฮ้ยสำหรับฉันเท่านี้ก็ไกลแล้ว
โธ่เอ้ยเสียไป2ชีวิตยังไปได้ไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ
ชิกกี้ข้างหน้านายนั่นมัน ฉันว่าใช่
ต้นกระบองเพชร
มันจะเจ็บหรือไม่
นั่นน่ะสิเท้าฉันจะเป็นรูไหมเนี่ยเอ้ย
ก็ต้องลองแล้วล่ะ
เอาแหละไปแล้วนะฮึบอ้อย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 
โอ้ ย ชัดเลยโอ้ยแล้วฉันจะไปรอดไหมเนี่ยฮึบเอ้ย
ดูเหมือนว่าจะต้องยอมเจ็บนะเอ็นเจมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บชิกกี้ล้มแล้วล้มโอ้ยโอ้ยเฮ้ยจ้า
มาเร็วมาเร็ว ไหวอะไรเนี่ยทรหดชะมัดเลยเฮ้ยกระโดดมาแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วเนี่ยแต่ยังไงเอาเป็นว่าเราจะต้องไปกันต่อ
เหนื่อยชะมัด งั้นก็ลุยเลยวู
อุ๊ย้
ฮัจู
เอ้ย
วุบฮ่าวู
โอ้ย โอ้ย้โอ้ยโอ้โห
ยู ฮ่า
โอ้โหเอ็นเจเธอรู้สึกเหมือนเธอตัวเตี้ยลงนิดนึงหรือเปล่านะ
ฉันจะไปเตี้ยลงได้ยังไงอ่ะนี่นายบูลลี่ฉันหรือไงฮะอ้าวตามมาเลย
ของจริงน่ะมันต้องแบบนี้เอ็นเจว้า
โอ้ยหวาเสียวทะล่วงไปนี่คนละเรื่องเลยนะเนี่ยจะใจกี้ขาฉันสั่นน่ะ
เฮ้ยเอ็นเจใจเย็นสิไม่เห็นต้องขาสั่นเลย
สั่นสู้ฮึบเอ้ย
โอ้เหมือนตรงนี้จะเป็นบล็อกแร่ต่างๆในเกม Minecraft นะ NJ ดูสิ
เอาละฮึบเอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ็นเจระวัง
ย โอ้ยหุยหวาเสียวเกือบตายเลยฉันฮึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกลียดที่สุดเลยอ่ะ
เฮ้ยเกือบแล้ว ฮึบ เฮ้ยลื่นเฮ้ย
เอาเฮ้ยชิคกี้ กระจอกเอ้ย
เฮ้ยโทษที NJ
ไงพวกเราเหลือแค่3ชีวิตแล้วนะชิกกี้
ต้องระวังให้มากกว่านี้แล้วสิ
ฉันอุตส่าห์พยายามไม่ล่วงนายดันล่วงซะเองอะเซียนจริงหรือเปล่าเนี่ย
ฉันเซียนกว่าเธออีกฉันแค่ออมมือให้เฉยๆหรอกน่า
ฮึบคราวหลังไม่ต้องอ่อนข้อให้นะโอ้
โอ้ยยังไม่ทันขาดคำเลย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบไปเลย
ใจฉันตกไปอยู่ตะตุ่มหมดแล้ว
อาเจือบอยถึงจะเกือบแค่ไหนแต่ฉันก็กลับมาได้เสมอสภาพตอนนี้เสมอตุ๊กแกเลยอะ
เฮ้ยนั่นสินะอ๋อเดี๋ยวนะ NJ
ฮะ
ตรงนั้นมัน checkpoint
จริงด้วยฮะ checkpoint หอยต้องรีบไปถึงแล้วล่ะ
รีบไปเลย
จะได้ไม่ต้องมากระโดดไกลๆอีกอ่ะเฮ้
เฮ้ย NJ
ยเฮ้ยพลาดซะแล้วฉัน
เฮ้ยจะถึงอยู่แล้วเฮ้ย checkpoint ก็อยู่แค่ตรงหน้าแค่นี้เองเธอเนี่ยนะบ่นฉันไม่ทันขาดคำ
เธอทีนะ
เอาละเกือบจะถึง checkpoint แล้ว
ก็มันตื่นเต้นนะตื่นเต้นก็ขาสั่นนะสิ
เราเหลือแค่ 2ชีวิตเองนะเฮ้ยเฮ้ย
เอาละเฮ้ ยเฮ้ยบอกแล้วว่าตื่นเต้นขามันสั่นนะ
NJ เฮ้ยโหเอ้ย ไอ NJ จริงจังหน่อยสิ
ก็ฉันตื่นเต้นแล้วขาสั่นแล้วมันก็ก้าวไม่ออกอ่ะ
จากตรงนี้เนี่ยเราตายไม่ได้แล้วนะไม่มีชีวิตสำรองแล้วชีวิตสุดท้ายแล้วต้องไปให้ถึง checkpoint นะ
ฉันเข้าใจแล้วนะ รอบเนี้ยถ้าเกิดว่าฉันกับนายตายก็คือจบแล้ว
ก็นั่นน่ะสิเอาล่ะรอบนี้เราจะต้องไปถึง checkpoint ให้ได้เลย let's go
ไม่ต้องห่วงฉันจะไปให้ถึงแน่นอนฮึบ
โอเค อ๋อ
ฮึจุ๊บ
โอ้เฮ้ยว้าวเธอดูเซียนมากเลย
ฮ่าฮ่าตามมาเลยชิกกี้เฮ้ยโอ้ยโอ้ยขาสั่นเอ้ยเอ้ยอย่าทักแล้วเดี๋ยวขาสั่น
ได้เลยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยยังไม่ทันขาดคำ โถเอ๋ยไม่น่าชมเลย NJ เฮ้ยชมปุ๊บเนี่ยจะร่วงเลยเฮ้ย NJ เธอช่วยหยุดกระโดดแบบพุ่งเหลาได้ไหม
แบบไหนอ่ะฮึ
เฮ้ยก็แบบที่เธอกระโดดอยู่นั่นแหละมันเหมือนจะพุ่งตกเลยถ้าอย่างนั้นฉันจะโชว์กระโดดเทพบ้างฉันจะกระโดดข้ามบล็อกอย่างนี้เลยไม่ต้องตามบล็อกเชิบหนีเป็นยังไงล่ะแซงแล้วนะพี่ของจริง
โอ้โห ทำแบบนั้นเดี๋ยวก็ล่วงตายเอาเหรอทนายล่วงไปมาหวังพึ่งฉันเนี่ยหวังไม่ได้หรอกนะ
โถระดับนี้ เฮ้ยโอ้ย โถเอ๋ย NJ แต่มันร่วงก่อนถึง checkpoint ซะได้แต่ว่าถ้าฉันเข้า checkpoint ได้นะก็น่าจะทำให้ NJ กลับมาได้นะเอาละฮึบเรียบร้อยถึง checkpoint แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาแล้ว
ว้าว NJ กลับมาแล้วเหรอ
แจ๋วเลยได้หัวใจเพิ่มมาตั้ง2 ดวงแน่ชิกกี้
เยี่ยมเลยเอาแหละไปต่อกันดีกว่า
อ๋อเหลือ2 ดวงเนี่ยชิวชิว
มีชีวิตเพิ่มแบบนี้ก็ใจชื้นไปได้เปลาะนึงละนะว้าพอดูดีๆแล้วเราก็มาได้ไกลพอสมควรเลยนะเนี่ย
ก่อนนั้นนะสิรอบนี้ไกลจริงๆนะถือว่าทำได้ดีกับชีวิตที่เสียไป
นั่นสินะเอ๊ะ NJ
เฮ้ย
ข้างหน้าพวกเรานี่มันเฮ้ย
ไม่นะชิกกี้เรามี2 ชีวิตใช่ไหม
ใช่แต่ข้างหน้าของเรามันเป็นบล็อกน้ำแข็งนี่นะ
กระโดดปกติยังล่วงเลยอ่ะกระโดดหิมะจะเหลือไหมเนี่ยเฮ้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 ยต้องเบรกขานะโมตัสสะนะโมตัสสะเจ้าเอ้
ลื่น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  เฮ้ยโอ้ย
ยอุ้ยมันไง
โอ้เอ็นเจ
ตีลังกาโชว์เลย
เธอทำได้ยังไงกันนะ
ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ
โอ้โหกระโดดปกติก็ยากอยู่แล้วที่จะตีลังกาด้วยอย่างนั้นเหรอ
ตามมาเลยชิกกี้ชิวๆแล้ว
โอเคเดี๋ยวฉันจะรีบตามไปนะเอาละให้ตายเถอะ NJ ที่ทำอะไรเสี่ยงๆชะมัดเลยแฮะแต่ว่า NJ ตีลังกาเมื่อกี้นี้เท่เหมือนกันนะถ้าเป็นฉันทำบ้างจะเท่ขนาดไหนฉันว่าฉันก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะ
เอาจริงดิชิกกี้
แน่นอนฉันไม่ยอมแพ้เธอหรอก NJ จะตีลังกาให้ดูเชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำชิกกี้
เอาแหละรีบไปรีบไป
เหลือหนึ่งชีวิตแล้วเนี่ยไม่ระวังเลยนะ
เฮ้ยโทษทีก็ฉันอยากเท่มากนะเอาเป็นว่าพวกเรารีบกระโดดไปให้ถึง checkpoint หน้าจะได้ save ชีวิตมากกว่านี้อ๋อนั่นไง NJ checkpoint ต่อไปฉันมองเห็นแล้ว
โอ้โหอยู่ไกลเหมือนกันนะงั้นต้องรีบไปที่ checkpoint แล้วล่ะ
ใช่แล้วแหละเอาแหละรีบไปกันเถอะเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยยะอ๋อ
ฮึบเอ้ยฮะชึบเฮ้ยเฮ้ยกลัวชะมัด
ยะ เฮ้ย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 จะมา แต่ดูเหมือนว่าทางข้างหน้าจะไม่ยากนะ
เย้
อีกแค่นิดเดียวก็จะถึง checkpoint แล้ว
ตามมาเลย
ว้าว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 เซียนกันไปแล้ว NJ นี่มันสุดยอดเลย
โหยกระโดดแบบบล็อกสั้นๆอย่างเงี้ย easy easy ตามมาเลย
เฮ้มันง่ายจริงเหรอไหนฉันขอลองทำบ้างสิกระโดดแบบไม่หยุดเลยใช่ไหมเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยปุ๊บอาจารย์ยะอาจารย์บอก
มาแล้วสิชิกกี้
ถึงแล้วเอาแหละการกระโดดแบบนี้ดูเหมือนว่าพวกเราจะเริ่มจับจังหวะการกระโดดได้แล้วนะ
แบบนี้ไปถึง checkpoint ชิวๆแล้วล่ะพวกเราอ่ะ
นั่นสิ
ไม่สิต้องเรียกว่าไปถึงเส้นชัยชัวร์ๆเอาล่ะฉันเห็น
ชิวๆ
checkpoint อยู่ใกล้ๆแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ไปถึงแน่นอน NJ let's go ฮึบฮึบชิวๆแล้วฮะแบบนี้ NJ
เอาเฮ้ยชิกกี้ก่อไว้
ดีนะว่าฉันก่อไว้ทันนะเฮ้ย
หมอไกลขนาดนี้ยังจะล่วงอีกเหรอให้ตายเหอะ
คนเรามันก็ต้องมีพลาดกันบ้างฉันลื่นนะ
ถึง checkpoint แล้วฮ่าฮึบโอ้
เฮ้ยโอ้โห
ยโหยฉันนึกว่าฉันตายไปแล้วนะเนี่ย
เพิ่งจะบ่นฉันไปหยกๆฉันเห็นเต็มสองตาเลยว่าเธอเกือบร่วงอะ
โอ้ยเรียบร้อยได้มาแล้ว เห็นลายอยู่หรอไม่มีหรอกหายรีบๆมาได้แล้วชิกกี้ฉันรอนายอยู่นะเนี่ย
เธอเองก็เพิ่งจะถึงเมื่อกี้นี้ทำเป็นนอนชิวเลยนะเอาละถึงแล้ว
ว้าวตอนนี้เราก็มีทั้งหมด3หัวใจแล้วสินะ
เฮ้ยใจชื้นขึ้นไปอีกเปลาะนึง
เอ้ยทำไมบล็อกนี้มันถึงไกลนักล่ะเดี๋ยวก็ล่วงตายพอดีเหรอ
บล็อกกระจกอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันจะตายฉันจะตายเฮ้ยเฮ้ยฮึบเฮ้ยเกือบไปเลยฉันแต่ว่ายังกลับมาได้
โอ้ยเกาะไว้เกาะไว้ เฮ้ยใจเย็น ถ้าอย่างนั้นก็ไปต่อเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนหอย
เกือบตกซ้ำเกือบตกซ้อนหอยไอ้เดี๋ยวนะข้างล่างแล้วนี่ NJ นี่มันอูบล็อกเล็กชะมัด
โอ้ยเดินขอบกระจกอย่างเงี้ย easy easy เพราะว่าฉันเคยเดินในบ้านต้นไม้ยักษ์มาแล้วยังไงล่ะจำได้ไหมอ่ะเมื่อก่อนนู้นน่ะทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็แวะไปดูคลิปนั้นด้วยนะ
ใช่แล้วใช่แล้วคลิปเก่า
บอกข้างหน้าร้อนนะชิกกี้
จะร้อนสักแค่ไหนกันเชียวโอ้ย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 เท้าพองไปหมดแล้วเนี่ยอะไรกันล่ะเนี่ยเอาล่ะต่อมาเหมือนจะเป็นบล็อกปะการังนะ
ปะการังเอ้ยลงไปคุยกับทะเล
เฮ้ย NJ เฮ้ยก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไม NJ ถึงร่วงแนวปะการังนี่มันมองยากชะมัดเลยแฮะเฮ้ยตรงนี้จะไปยังไงกันเนี่ย
นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยแปลกชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยจอจอ
เฮ้ยชิกกี้นั่นนายทำอะไรอ่ะชิกกี้ฉันเห็นนะเฮ้ย
เฮ้ยฉันไม่ได้จะล่วงนะฉันแค่วอร์มร่างกายนิดหน่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอเคฮึบเฮ้ยหุยขาสั่นแล้วฉันเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
สุดยอดเลยพวกเราเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหมีเยอะซะด้วย
แล้วเจ้านี่มีที่เหยียบให้แค่นิดเดียวเองนะเนี่ยเฮ้ยเหยอะหยะชะมัดเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มัน
ถามจริงเอาไข่เต่ามาให้กระโดดเนี่ยนะเฮ้ย
เฮ้ย อะไร
ชิกกี้แล้วฉันจะกระโดดยังไงกันเล่า
เฮ้ย
ฉันมองไม่เห็นหรอกนะ
เฮ้ยโทษทีฉันไม่รู้ว่ามันจะแตกนี่นะฉันก็โดดซะเต็มแรงเลยอะ
เฮ้ยตรงนั้นมันไม่ใช่ปัญหาปัญหาก็คือฉันมองไม่เห็นต่างหากเล่า
เธอคงต้องเดาเอาแล้วแหละว่ามันอยู่ตรงไหนนะเอ็นเจ
สวยชะมัดอ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะกระโดดหลบให้เธอก่อนละกัน
นายเหยียบแค่ใบเดียวไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
แบบนั้นแหละเก็บใบนั้นไว้ฉันนะเข้าใจไหม
โอเคได้เลย
เอาล่ะกระโดดแล้วนะฮึบเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
หอยฉันนี่แม่นชะมัดเลยอ่ะเป็นไงล่ะ
สุดยอดไปเลยเอ็นเจเธอนี่เจ๋งสุดๆไปเลยโดดโดนได้ไงล่ะเนี่ย
โอ้ยชิกกี้อย่าขยับเยอะเดี๋ยวไข่แตกเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นายจงใจแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยฉันเปล่านะ
หน่อยแน่
โทษทีเอ็นเจฉันจะไม่ได้ขยับเลยนะอยู่ดีมันก็แตกอะ
ฉันไม่เชื่อหรอกเอ้าเอ้าชิกกี้
เฮ้ยไปดีกว่าเฮ้ย
ฉันนำแล้วไข่เต่านี่แตกง่ายไหมนะ
เฮ้ย
อุ๊ปส์โทษทีนะชิกกี้
อย่าสิเอ็นเจทำอะไรของเธอนะหยุดหยุดนะ
งา งางา
เฮ้ยเอ็นเจหยุดหยุดเหลือไว้ฉันใบหนึ่งก็ยังดี
อุ๊ยโทษทีนะชิกกี้
หน่อยแน่แบบนี้ฉันก็มองไม่เห็นนะสิว่าบล็อกอยู่ไหนน่ะ
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
เบาๆเบาๆเบาๆเอ็นเจ
ขยี้อย่าให้เหลือ
เฮ้ยอย่างนี้จะทำยังไงล่ะเนี่ยฉัน
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละนายทำได้อยู่แล้วเรื่องง่ายๆแค่นี้เอง
เอาเป็นว่าเรากระโดดดูเลยแล้วกันอย่า
โอ้ยโอ้ยนายนี่สุดยอดเลยอะชิกกี้
โอ้ my god ฉันทำได้เอ็นเจเจ๋งเลยไหมล่ะ อย่างเทพ
โอเคฉันยอมรับเลยว่านายเก่งจริงอะ
เอาละพวกเรารีบไปต่อกันดีกว่าเอ็นเจหนทางยังอีกยาวไกล
ไอ้นั่นสินะยาวไกลชะมัดเลยอะ
เอาแหละเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นโซนต้นไม้แล้วก็ใบไม้นะว้าวเจ๋งเลย
เธอเอ้ยแบบนี้ก็ง่ายนะสิฮ่าฮ่าฮ่าฮึบ
ชื
ฮะชึบเอาชิกกี้รีบตามมาแล้ว
บ เฮ้ยเราต้องมากระโดดบนดอกไม้เนี่ยนะยากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเอ็นเจ
นายไหวหรือเปล่าเนี่ยดอกไม้ดอกเล็กนิดเดียวหวังว่านายจะไม่พลาดนะ
ก็ดูเจ้าดอกไม้พวกนี้สิมันอันกระติดเดียวเอง
ก็ยอมรับแล้วว่ายากจริงอ่ะ
โอ้โหหลังจากดอกไม้แล้วก็ยังเป็นพวกเห็ดอีกอย่างนั้นเหรอเห็ดทุกชนิดใน Minecraft เลยสินะเฮ้ยยากชะมัด ในที่สุดพวกเราก็ผ่านมาได้
โอ้ยต่อจากดอกไม้เสร็จก็มีรั้วต่อชิกกี้เอ้ยฉันรู้สึกเหมือนจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นน่ะ
เอ้ยเอาหน่า NJ ฉันว่านะ checkpoint คงอยู่อีกไม่ไกลหรอกอ๋อนั่นไง NJ checkpoint
โอเครับทราบเฮ้อพระจาอาทิตย์โอ้ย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 นึกว่าพุ่งเหลาลงไปแล้วนะเนี่ย
ไปกันเลย เฮ้ยอีกนิดเดียว NJ ไปแล้ว
เอาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เฮ้ย NJ เฮ้ยเฮ้ย
ยเฮ้ยมันลื่นน่ะ
ไม่นะ NJ อีกนิดเดียวจะถึง checkpoint อยู่แล้วเฮ้ย ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่ฉันก็เกือบร่วงเหมือนกันแฮะ หน่อยแน่ฉันจะต้องพา NJ กลับมาให้ได้เลยโดยการไปถึง checkpoint รอแป๊บเดียวนะ NJ อีกนิดเดียวก็จะถึง checkpoint อยู่แล้ว ถ้าไปถึง checkpoint ได้ก็จะได้ชีวิตเพิ่มมา ทีนี้ก็จะสามารถชุบชีวิต NJ ได้ โอ้โหบล็อกกระโดดง่ายๆแบบนี้ชิวๆสบายๆเอาแหละ NJ ฉันมาถึง checkpoint
เอาชิกกี้นายลงมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยก็ไม่ได้อยากจะลงเรือ
เอาล่ะขอบคุณน้องๆทุกคนที่ดูจนจบเลยนะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดู แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ คนที่กดก็ขอให้สวยๆน่ารักน่ารักหล่อๆกันทุกคนเลย
ใช่แล้วครับทุกคนเอาแหละพวกเรามีพวงกุญแจขายเพิ่มแล้วนะครับ ที่เพจ Facebook สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับทุกคนชิกกี้เอ็นเจ
โอ้
ไปกดไลค์กันด้วยนะ
ก็ไปซื้อกันเยอะๆแล้วเอาไปอวดเพื่อนๆได้เลยนะ งั้นวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หมดเวลาสนุกแล้วสิ ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย